สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ วันเกิดเมียครับ ก็เลยออกมาหาซื้อของขวัญ Surprise สักหน่อย แม่พลอยกับนารานอนหลับเรียบร้อย ก็เลยออกมาเพื่อมาหาของขวัญให้ Surprise ก็ได้สั่งเค้กให้เรียบร้อยละ แล้วก็จองร้านอาหารไว้ฮะ ร้านชิดลมมวกเหล็กครับ มื้อนี้พาเพิ่นไปฉลองวันเกิด 6 สิงหา เพิ่นแล้ว วันเกิดเพิ่นเด้ ก็เลยมาหาแนวหยัง Surprise จักหน่อย หาของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้เพิ่นก่อน ไปเบิ่งกันครับว่าสิได้อิหยังให้เพิ่นมื้อนี้ <laughs> อ้อ สงสัยสิแม่นซื้อทองนี่แหละวะ จักสิซื้ออิหยังให้ บ่คุ้นชินกับสถานที่ปานใด เห็นแต่ร้านทองก็จอดซื้อทองนี่ละ เบิ่งแล้วครับ สงสัยแม่นสิได้ทองร้านนี่ละ จักสิซื้ออิหยัง บ่รู้จักแนวเอา คันว่าสิเอาทองม้วนมันก็บ่มีขาย เอาทองเป็นเส้นนี่ละวะ ให้เพิ่นจักหน่อยก่อน พี่น้องเอ้ย ไปเลือกทองกันบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ ได้ทั้งทอง ได้ทั้งแก้วเบียร์ <laughs> โอเค ไปเอาเค้กกันแล้วกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเพิ่นตื่นมาสิบ่เห็น เขาสิสงสัย <laughs> ไป บาดนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านละ สงสัยยังบ่ตื่นกัน ยังเงียบอยู่ <laughs> เก็บไว้ก่อน เอาไว้ Surprise